สวัสดีครับวันนี้จะมา บอกวิธีการแก้ปัญหาการลืมรหัสล็อกหน้าจอของ Samsung นะครับ เป็นการ hard reset โดยการ wipe data factory reset แต่เราจะปิดเครื่องไม่ได้นะครับ วิธีการปิดเครื่องเนี่ย เราต้องเสียบสาย ยู เอส บี เพราะว่าไม่งั้นมันจะขึ้นรหัสหน้าจอ แล้วก็กดปุ่ม ปิดเปิดกับปุ่มเพิ่มเสียง ถ้าเรากดปุ่มปิดเปิดกับปุ่มลดเสียงเราจะปิดไม่ได้นะครับ เพิ่มเสียงไว้อย่างเงี้ยเสร็จแล้ว แช่ไว้สักพักหนึ่งเครื่องดับแล้วปล่อยมือ พอเราปล่อยมือแล้วเครื่องมันจะขึ้นระบบชาร์จ เห็นไหม แล้วถอดสาย ยู เอส บี ออก หลังจากนั้นเราก็มากดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มปิดเปิด เพื่อจะให้ทำการเข้าหน้าโหมด Recovery Mode แล้วก็ปล่อยมือแล้วก็ปุ่มปิดเปิดจะแช่ไว้นะครับ โอเคเข้ามาแล้ว แล้วเราเลื่อนลงมาที่ Wipe Data Factory Reset พอมาถึงตรงนี้ก็กดปุ่มปิดเปิดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Yes นะกดปุ่มปิดเปิดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการล้างเครื่องล้างรหัสล้างทุกอย่างในตัวเครื่องนะครับ คราวนี้ก็ กด ปุ่มปิดเปิดหนึ่งครั้งไปในการบูตเครื่องขึ้นมาแถวบนสุด ก็รอสักพักหนึ่ง พอมาถึง จุดที่เข้าหน้าปกติคือหน้าที่เริ่มต้นการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน พอถึงหน้าเริ่มต้นการใช้งานเราก็จะเริ่มเข้าเครื่องกัน ตอนนี้รอนะครับใช้เวลาหน่อยโอเคมาแล้ว ที่สำคัญก็คือว่า บางเครื่องจะติดเมล บางเครื่องก็ไม่ติดเมล มาดูเครื่องนี้จะติดเมลหรือเปล่านะยังไม่รู้นะครับ คราวนี้ก็ทำการ เลือกภาษาก่อนนะครับเอาตามถนัด ก็เลือกภาษาไทยไปเสร็จเรียบร้อยก็เลือกตามที่เราอ่านได้นะครับหลังจากนี้ก็ถัดไปเรื่อยๆตามนี้ โอเคนะครับดูซิว่าติดเมลไหมถ้าไม่ให้ต่อ Wi-Fi ก็คือเครื่องไม่ติด Gmail นะครับสำหรับเครื่องไหนที่ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi เครื่องนั้นติด Gmail วิธีการปลด Gmail ของ Samsung ผมจะมีคลิปวิดีโอไว้ที่ใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับมีลิงก์คลิปคลิปวิดีโอไว้ใต้ YouTube นะ แต่ถ้าไม่ติด Gmail อย่างเครื่องนี้ก็โอเคผ่านไปได้สบายๆก็เริ่มต้นการใช้เครื่องใหม่ ในการลืมรหัสล็อกหน้าจอของ Samsung แก้ปัญหาได้นะครับในเบื้องต้น แต่ถ้าติดเมลก็ไปดูอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเคครับไม่ติดแน่นอน โอเคนะครับมาถึงหน้านี้เราข้ามไปได้เราไม่ต้องใส่ Account Samsung พวกนี้นะครับ ข้ามไปเลย แล้วเราก็จะเข้าเริ่มใช้เครื่องได้ตามปกติ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกัน สำหรับหลายๆท่านจะแก้ปัญหาเองได้นะครับ สวัสดีครับ